For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name.
เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงช่อง
You think you're pretty.
เอสดี ไอ นะครับ เมื่อเราพูดถึง เอส ดี ไอ แล้วเนี่ยเราต้องพูดถึง ซี เอส เอช ทู ซี เอส เอช ทู เนี่ยคือเครื่องแปลงสัญญาณของ เอส ดี ไอ นั่นเองนะให้เป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับไอ้เจ้า ซี เอส เอช ทู เนี่ยนะครับรองรับสัญญาณ สาม จี เอส ดี ไอ เอช ดี เอส ดี ไอ และ เอช ดี เอส ดี ไอ นะฮะ และก็ยังรองรับสัญญาณ เอช ดี เอช ดี เอ็ม ไอ รุ่น หนึ่งจุดสาม นะฮะ สา- สามารถใช้งานได้กับ ดี วี ไอ ด้วยนะฮะ มีแปลงสัญญาณเสียงออกได้ สอง ประเภทนะครับ มีช่องต่อพ่วงสัญญาณเข้านะฮะ แล้วก็รองรับความละเอียดของสัญญาณเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยทีเดียวนะฮะ เข้ากันได้กับสัญญาณของช่อง เอช ดี ที วี ด้วยกันนะฮะ นั่นเอง อืม แล้วก็เจ้า เอส ดี ไอ เนี่ยยังแปลงเสียงสัญญาณออกเป็น แอนะล็อก ด้วยครับ และระบบ เอช ดี เอส ดี ไอ นะครับ เอส ดี ไอ เนี่ยย่อมาจาก Serial Digital Interface นะครับ เป็นระบบดิจิตอลที่ใช้สัญญาณแบบ Coax นะฮะ หรือว่าแบบเดิมเนี่ยคือ อาร์ จี ซิก นั่นเอง เป็นตัวนำสัญญาณ เป็นตัวนำสัญญาณนะฮะ ระบบนี้เนี่ยสามารถส่งภาพสัญญาณโดยไม่จำเป็นต้องบีบอัดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าระบบนี้เนี่ยรองรับสัญญาณที่มีความละเอียดคมชัดมากถึง ห้า เท่านะครับ แล้วก็ทำ ทำให้แบบสัญญาณเนี่ยมีความคมชัดในระดับ เอช ดี เลยทีเดียวนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยนะฮะคือสามารถใช้สายสัญญาณเดิมระบบ แอนะล็อก ได้นะฮะ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีภาพมีความคมชัดสูงมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ผู้ติดตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความชำนาญด้าน network อะไรเลยนะครับ เพราะมันง่ายมากนะครับ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือราคาของกล้องเนี่ยแล้วก็เครื่องบันทึกเนี่ยยังมีราคาสูงอยู่นะฮะ แต่ก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลงอยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีแบบตัวเลือกมันน้อยนะฮะ ทำให้แบบ มันแบบยังไงอ่ะ ผู้ผลิตกล้องวงจรปิดเนี่ยยังไม่แบบยังไม่ได้ทำการผลิตระบบนี้เยอะสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยก็มันจะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ราคามันจะถูกลงนะครับ
สาย coax ขั้วต่อ บี เอ็น ซี นะคะ เป็นสายแรกที่ใช้แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยได้มีการใช้สายคู่เคเบิลและก็สายใยแก้วนำแสงมาแทนที่ ซึ่งทำให้สาย coax ของเราเนี่ยล้าสมัยไป แต่ปัจจุบันนะคะยังมีระบบคอมพิวเตอร์บางประเภทที่ยังคงใช้สายประเภทนี้อยู่ค่ะ
ครับก็วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสายสัญญาณ เอ วี กันครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยก็คือการที่เราจะรับสัญญาณดาวเทียมหรือสัญญาณจากเสาอากาศทั่วไปเนี่ยคือเราต้องการแน่นอนว่าเราต้องการที่จะดูภาพและเสียงของรายการที่เราชื่นชอบ แต่การที่เราดูภาพและเสียงของเสาสัญญาณที่เราต้องการรับเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์จอภาพหรือทีวีของท่านครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องรับสัญญาณกับจอโทรทัศน์ของท่านเนี่ยก็คือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าสายสัญญาณภาพและเสียง ก็คือวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับสายสัญญาณภาพและเสียง เอ วี ครับ สายสัญสายสัญญาณภาพและเสียง เอ วี เนี่ยเรียกสั้นๆง่ายๆว่า Composite Video หรือสายสัญญาณเสียง เอ วี ที่มันย่อมาจาก Audio Video หรือ อาร์ ซี เอ Radio Corporation America โดยส่วนมากเนี่ยจะใช้สีเหลืองเป็นสายนำสัญญาณภาพ แล้วก็จะใช้มีสัญญาณความสว่างคือ Luminance กับสัญญาณสีก็คือ Chrominance มีอยู่ สอง แบบ ส่วนขั้วหัวแบบ อาร์ ซี เอ คือจะเป็นหัวแจ็คที่มีหัวยื่นออกมาจากด้าน ส่วนอีกหัวหนึ่งจะเรียกว่าหัวแบบ เอ็น บี ซี ซึ่งหัวแจ็คอยู่ด้านในและสามารถใช้ล็อกหัวได้ ส่วนสายสีแดงและสีขาว สายสีแดงและสายสีขาวเนี่ยจะเอาไว้ทำเป็นสายสัญญาณเสียงข้างซ้ายและข้างขวา ในระบบอนาล็อกมาตรฐานทั่วไปเนี่ยสายสีแดงจะอยู่ข้างซ้ายและสายสีขาวจะอยู่ข้างขวาครับ แล้วก็ยังเป็นสายสัญญาณวิดีโอที่มีคุณภาพต่ำ แล้วก็ยังเป็นสายสัญญาณที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบันทึกเสียงทั่วไป เครื่องเล่นวิดีโอ เครื่องเล่นซีดี แล้วก็กล่องดิจิตอลบางรุ่นก็ยังมีการรองรับสัญญาณ เอ วี อยู่เช่นกันครับ
สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นมาตรฐานในการส่งข้อมูลภาพและเสียงหลายช่องแบบดิจิตอลนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยนิยมใช้แล้วก็เห็นกันจนเป็นของธรรมดาไปแล้วค่ะ มาตรฐาน เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะเป็นมาตรฐานที่ไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะ มาตรฐานตัวนี้เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยจะมีการพัฒนาความสามารถใหม่ๆนะคะเข้าไปทำให้เจ้า เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นนะคะ พัฒนาจากเวอร์ชันเก่าก็คือ หนึ่งจุดสาม ปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดก็คือ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ความสามารถหลักๆนะคะที่เพิ่มจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดสี่ เนี่ยก็คือ เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ Internet Channel นะคะ ก็คือการเพิ่มช่องสัญญาณเครือข่ายนะคะ เป็นความเร็วที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือการเพิ่มสายแลนเข้าไปนั่นเองค่ะ Audio Return Channel นะคะ หรือว่า เอ อาร์ ซี นะคะทำให้โทรทัศน์เนี่ยสามารถส่งสัญญาณเสียงกลับไปที่ เอ วี Receiver นะคะ เพื่อให้ได้เสียงจากโทรทัศน์เนี่ยไปออกที่ชุดลำโพงได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโทรทัศน์เนี่ยจะทำได้แค่รับสัญญาณที่ต่อจากสาย เอ วี อาร์ เท่านั้นค่ะ รองรับระบบภาพแบบ สาม ดี นะคะ รองรับไฟล์วิดีโอนะคะที่มีความละเอียดถึง โฟร์ เค ค่ะ Content Type นะคะ รองรับการส่งสัญญาณประเภทของเนื้อหาจากโทรทัศน์ จากเครื่องเล่นนะคะไปยังโทรทัศน์ค่ะทำให้โทรทัศน์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลของเจ้าตัวเนื้อหาได้ รองรับ Color Space ค่ะ เพิ่มเติมคือเอ่อส่วนมากเนี่ยจะเป็น Color Space นะคะที่ใช้ในไฟล์แต่งรูปต่างๆ เช่น Adobe อาร์ จี บี ค่ะ
ครับ ต่อไปเราก็มาพบกับสายที่ ห้า กันนะครับ คือสาย ไอ อี อี หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับ คือสายขั้วต่อของ Internal นะครับ สายจะคล้ายกับเป็นสายแจ็คนะครับ ที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับ ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี นะครับ หรือกับโทรทัศน์นะครับ สาย ไอ อี อี หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับ ก็ใช้ส่งข้อมูลไปยังกับ ซี ดี หรือคอมพิวเตอร์ของเราที่บ้านนะครับ ออกแบบมาเพื่อสำหรับใช้งานตามบ้านนะครับ แถมยังมีราคาที่ถูกมากๆนะครับ ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็เพื่อส่งข้อมูลไปกับ วิดีโอนะครับ มันจะส่งข้อมูลทั้งข้อมูลเป็นภาพแล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็มีเสียงควบคุมไปด้วยนะครับ โดยสายเส้นเดียวนะครับจะ เอ่อมีประเภทเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ จึงไม่มีการสูญหายนะครับของข้อมูลนะครับ เหมือนกับ เอช ดี ที ไอ นะครับ ถ้าด้านราคานะครับเทียบกับ เอช ดี ที ไอ ไม่ได้นะครับทำให้ หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับจะเป็นระบบเชื่อมต่อที่จะมีแบบอย่างอย่างยิ่งในอนาคตนะครับ สายสัญญาณแต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีขั้วต่อที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีขั้วต่อทั้งเอ่อเป็นทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะมีเส้นสัญญาณนะครับ ตรงแล้วก็จะมีขั้วต่อสลับยึดเอาไว้เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันการหลุดออกโดยบังเอิญนะครับ หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับ จะเป็นสายทองแดงนะครับสองสองมีสองคู่นะครับ แต่ละคู่จะจะเป็นสายบิดบิดเกลียวนะครับ มี มีซิมเป็นของตัวเองนะครับ ประโยชน์นะครับ ซึ่ง ได้พิสูจน์ในเรื่องของการใช้งานง่าย ๆนะครับ แล้วก็ทนทานต่อกับเด็กๆเป็นอย่างดีมากนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามครับ หนึ่งสามเก้าสี่ ก็ได้รับได้รับรองขั้วต่อแบบ
ไม่
โซนี่นะครับที่เป็นแบบ สายสัญญาณ หนึ่งสามเก้าสี่ นะครับ ก็ซึ่งได้พิสูจน์มาแล้วว่านะครับได้ใช้งานแบบง่ายๆ แล้วก็ทนทานต่อเด็กนะครับ อย่างไรก็ตาม หนึ่งสามเก้าสี่ ได้รับรองว่าขั้วต่อแบบสายเหมือนเหมือนสายโซนี่นะครับ ที่เป็นแบบเล็กนะครับ แล้วก็ เพื่อให้กระทัดรัดต่อการใช้งานนะครับ ต่อแล้วยังสายต่อไปเราไปพบกับสายต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมเบน Veerapong Sitthikornmethakul ครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสัญญาณ balance และสัญญาณ unbalance สายสัญญาณ balance และสายสัญญาณ unbalance แตกต่างกันก็คือ สายสัญญาณ balance เนี่ยจะมี ขั้วนำสัญญาณอยู่ สาม เส้น และส่วนสายสัญญาณ unbalance จะมีขั้วนำสัญญาณอยู่ สอง เส้นครับ วันนี้เราจะพูดถึงสายสัญญาณ balance ที่มี ขั้วต่อเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็คือ Extra Low Resistance หรือ ความต้านทานต่ำมากครับ โดยสัญญาณจากขาต่างๆที่ เป็นมาตรฐานสากลก็คือ ขาที่หนึ่ง ground หรือ shield ขาที่สอง สัญญาณบวกหรือ hot signal ขาที่สาม สัญญาณลบหรือ cool signal ครับ ข้อดีของสาย balance ก็คือ สัญญาณบวก hot signal และสัญญาณ cool signal เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่แยกตัวออกจากกันทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความ ใสและก็มีคุณภาพ มากกว่าสาย unbalance ครับ ส่วนสายที่ใช้ก็คือตัวอย่างเช่นสายลำโพงแล้วก็ สายไมโครโฟนครับและมอนิเตอร์ครับ ขอบคุณครับ